ชื่อเยาวรัตน์ไขศรีนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่งานปศุสัตว์ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนนะคะ วันนี้ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ ก็จะมาพบปัญหาในเรื่องของกลิ่นที่มันมีปัญหาทำให้ เพื่อนบ้านหรือผู้ที่อยู่ในรอบพื้นบ้านเรานะคะ พื้นที่รอบบ้านก็จะเกิดความรังเกียจมีกลิ่นนะคะ สร้างความ เดือดร้อนให้กับผู้บุคคลรอบข้าง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องของการทำจุลินทรีย์นะคะ เพื่อลดกลิ่น ในมูลสัตว์ แล้วก็มีผลดีต่อสุขภาพสัตว์นะคะ และการทำจุลินทรีย์เอสนะคะ วัสดุที่เรามีใช้จะใช้ในการทำก็คือหนึ่งหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เราผ่านการวิเคราะห์แล้วนะคะ ว่าในนี้มีอะไรบ้างเพื่อที่จะขยายนะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ น้ำเปล่าก็คือสองลิตรสำหรับในการต้มนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกากน้ำตาล กากน้ำตาลที่หาซื้อได้ทั่วไปนะคะจำนวนหนึ่งลิตร เราจะนำ แล้วก็จะมีน้ำเปล่าอีกสิบหกลิตรนะคะ ที่เราเตรียมไว้ในถังนี้ น้ำเปล่าที่ใช้เนี่ยก็คือเป็นน้ำถ้าเป็นน้ำที่มีคลอรีน เราจะต้องทิ้งไว้สำหรับหนึ่งคืน ปล่อยให้คลอรีนระเหยหมดก่อนนะคะ เราถึงจะนำน้ำเนี้ยมาใช้ได้ นะคะ เมื่อเราเตรียมวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เราจะนำน้ำสองลิตรเนี่ยนะคะ ไปเทใส่ในหม้อ แล้วก็รอให้น้ำตัวนี้เดือดให้พล่านนะคะ พอเดือดเสร็จเราก็จะนำกากน้ำตาล อันนี้นะคะ เทใส่ลงไปในหม้ออีกทีหนึ่ง แล้วก็รอให้เดือด พอมันเดือดเสร็จ เราก็จะนำน้ำที่เดือด แล้วมาใส่ในน้ำสิบหกลิตรนะคะ คนให้เท่ากัน พอคนให้เท่ากันเสร็จเราก็จะนำหัวเชื้อจุลินทรีย์หนึ่งลิตรเนี่ย เทใส่เข้าไปในน้ำที่มีกากน้ำตาลนะคะ ก็คือเราก็คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง แล้วก็เก็บบรรจุใส่ในขวดที่มีแรงกดอากาศค่อนข้างที่ดีก็คือขวดพวกขวดน้ำอัดลมนะคะ พวกนี้จะทนแรง ของแก๊สที่อยู่ในนี้ได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะ อันนี้เมื่อกรอกเสร็จนะคะ เราก็จะปิดฝา อันนี้นะคะ ทิ้งเอาไว้ประมาณสัก สามถึงห้า วันนะคะ พอได้ สามถึงห้า วันมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ก็คือมันจะมีแก๊สอยู่ข้างใน เราจะต้องมากะคลายฝาออกเพื่อให้ออกซิเจนเติมเข้าไปข้างใน นะคะ ไม่งั้นขวดมันก็จะระเบิดได้ ค่อยๆเปิด เพราะถ้าเกิดเปิดแรงมันก็จะพุ่ง อันนี้ค่ะเปิดให้แก๊ส ให้อากาศมันเข้าพออากาศมันเข้าเสร็จแล้วเราก็ ค่อยปิดแล้วก็ทิ้งเอาไว้ ห้าขวดที่อันเนี้ยห้าวันสามารถที่จะนำไปใช้ได้เลย แต่ถ้าในกรณีที่เราจะเก็บเป็นหัวเชื้อให้เก็บไว้ที่สิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนเราจะนำอันเนี้ยมาขยายต่อเพื่อที่จะเป็นหัวเชื้อ นะคะ โอเคเรียบร้อย สำหรับการทำจุลินทรีย์เอสนะคะไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะถ้ามีข้อ สงสัยนะคะหรือปัญหาเกี่ยวกับการทำจุลินทรีย์เอสก็มาติดต่อได้ที่งานปศุสัตว์ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวยศไขศรีนะคะเจ้าหน้าที่งานปศุสัตว์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ